สวัสดียามเช้าครับรอตักบาตรเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ฝนตกหน่อย <laughs> ฝนตกแต่ว่าก็ต้องมานะครับ กล้วยก็รอปู่ ปู่จะมาเส้นนี้ มาเอาบุญน้ำกันครับ เพราะว่า เป็นการ ต่อยอดเป็นการรักษา พระศาสนา อีกทางหนึ่ง เมื่อวานนี้ไปที่วัดแล้วถามว่าที่วัดมีพระเท่าไหร่วัดใหญ่มากครับแต่ว่ามีแต่เจ้าวาดรูปเดียวแล้วจะเป็นเจ้าวาดใคร ก็ไม่รู้ว่าทำไมเนาะพระเณรไม่มีแล้วมีน้อยลงนะครับได้สนทนากับพระอาจารย์ พระเณรน้อยลงเยอะ จากสี่ห้าแสนตอนนี้เหลือเท่าไหร่ไม่รู้ นะครับ ถ้าเรา ไม่ช่วยกันในการทำนุบำรุง ตัวพระนะครับ คือทำนุบำรุงศาสนาวัตถุเยอะแต่ว่า คนเราไม่ค่อยที่จะ ทำนุบำรุง ตัวพระเวลาไปวัดก็ไปหาแต่เจ้าอาวาส <laughs> ไปหาหลวงปู่นั้นหลวงปู่นี้ แต่ ก็เป็นเป็นเหตุผลหนึ่งที่ ที่พระ ไม่ ไม่มี คนบวชก็น้อย เนาะ แล้วผมก็เลยว่าเราก็บำรุงแบบนี้แหละ ทำได้มาตักบาตรทุกวัน เป็นการ ต่อยอดอายุศาสนา อีกรูปแบบหนึ่งครับในความคิดผมนะ ท่านอื่นไม่ทราบก็ว่าว่ากันดูนะครับ อนุโมทนาด้วยกันนะครับสวัสดีครับ